วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเรียนห้องสวยห้องสวยนะคะแอร์เย็น วันนี้จะเป็นการทบทวนนะคะทบทวนความรู้เดิมที่เราเรียนไปเมื่อคราวที่แล้วเรื่องของการทำ CPR จำได้ไหมคะว่า CPR หมายถึงอะไร ฮะCPR ก็คือการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพนะคะ ในกรณีที่ผู้ได้รับบาดเจ็บให้มีชีวิตอยู่นะคะอันนี้คร่าวๆของมัน เดี๋ยวเราก็จะทบทวนเลยว่าใครที่ทำอะไรได้บ้าง นะคะก่อนอื่นเดี๋ยว เช็คชื่อคร่าวๆใครขาดเรียนบ้างเนี่ยหัวหน้าห้องเอาก่อน ใครขาดเรียนคะ หน้าห้อง จำได้ไหม นิรมนคนเดียวนะ ใกล้สอบแล้วเตรียมด้วยนะบอกเพื่อน เดี๋ยวเขาไปตัดต่อ ทีนี้เดี๋ยวครูจะพูดถึงในเรื่องของการจับชีพจรซึ่งเราไม่ได้เรียนกันนะคะครูยังไม่ได้บอกคร่าวๆนี่การจับชีพจรเนี่ย <laughs> การจับชีพจรเนี่ยถ้าเรามันจะกดที่เส้นเลือดแดงนะคะ ใครรู้มั่งว่ากดที่ไหนบ้าง ที่ไหนคะ ข้อมือนั้นเป็นข้อที่ จับมากที่สุดจับกี่นิ้ว จับกี่นิ้ว เนี่ย2 นิ้วนิ้วไหนกับนิ้วไหนคะ โอ้โหไอ้พวกนี้เอาไป4 <laughs> แล้วตรงไหนอีกอันดับหนึ่งแล้วมันมีทั้งหมดอยู่ คอตรงไหนคอตรงไหน ตรงไหนนี่ต้นคอนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ดูดิเจอไหม ต้นคอต้นคอตรงเนี้ย นิ้วไหนกดนิ้วไหนกดลองดู แล้วอะไรตรงไหนอีก ทบทวนทบทวนตรงไหนอีก ตรงนี้ก็ได้ข้อพับ ข้อพับ นะคะข้อพับแล้วตรงไหนอีก หน้าอกหัวใจใช่สำคัญที่สุดเลยชีพจรแล้วไหนอีก นี่ขาหนีบขมับก็ได้ขมับก็คือตรงนี้นะคะขมับตรงนี้นะคะลองหาดู เนี่ยนะตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงไหนอีก นี่ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย นะ ตรงไหนอีก ข้อพับด้านหลังตรงนี้นะคะ เจอไหม เจอตรงไหนอีกสุดท้ายจุดสุดท้ายเลย นี่เลยตรงนี้ที่อยู่ตรงเนี้ยข้างหลังหลังเท้านะคะหลังเท้า นะหลังเท้าเราลองดูที่หลังเท้าเส้นเลือดนะคะที่หลังเท้าเรานะคะ นั้นเวลาเราจะช่วยเหลือผู้ป่วยก็แล้วแต่นะคะ เราควรที่จะรู้จัก ขั้นตอนในการปฏิบัตินะคะและรู้จักในเรื่องของชีพจร นะถ้าเขา หายใจนะคะเราไม่ได้ยินเสียงหายใจของเขาเนี่ย เราควรที่จะจับชีพจรถ้าจับชีพจรไม่ได้เราอะไรคะใช้หูใช่ไหมคะไปฟังใช่ไหม นั้นการช่วยเหลือเราต้องมีทักษะด้วยไม่ใช่อยู่ๆไปช่วยจับลุกอะไรบางทีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยสำคัญที่สุดนะคะบางทีทำให้เกิดเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาต นะกระดูกสันหลังนะคะ การเคลื่อนย้ายบางที ทีนี้เดี๋ยวเราพอรู้แล้วว่าการปฐมพยาบาลมีอะไรบ้างทีนี้มาละใครสนใจที่จะมาลองทบทวนบ้าง ใครงูกัด ใครเคยเรียนรู้เรื่องงูกัดแล้วใครอยากจะมาสาธิตเรื่องงูกัดบ้าง จะช่วยเขายังไงดี โอเคเยี่ยมแม่ตบมือให้เพื่อนเลยอย่างเงี้ยโอ้ นี่เลย นะผู้กล้าตายของเรามาเลย เอาจะเอาใครมาเป็น เอามาใครเอาเพื่อนบอก หนูจะช่วยเขาจะอุ้มเขาไหวไหมเนี่ยลูก <laughs> พาไปส่งโรงพยาบาลไหวไหมเอางูกัดเอาที่เพื่อนเห็นชัดเอาแขนก็แล้วกันเนาะ ลองดูแขนเอาหันหน้าให้เพื่อนดูด้วยสาธิต อธิบายด้วยเสียงดังฟังชัด เอาก็ถือเอง มีแน็กอนาคตจะเป็นนักร้อง
การโดนงูกัดนะคะ ให้หาเชือก หรือผ้ามาพันแขน บริเวณที่โดนงูกัดให้เหนือกว่าแผล
ช่วย
ให้เหนือกว่าแผล ระหว่างแผลกับหัวใจแล้วรัดให้แน่น
แผลอยู่ตรงไหนลูก
ตรงแขนค่ะ
ไหนตรงไหนอะแผลตรงไหน
แผลอยู่ตรงนี้
แผลอยู่ตรงนี้
แล้วก็รัดให้เหนือแผล
ตะกี้มองไม่เห็น
รัดให้แน่น เพื่อกันพิษเข้าสู่หัวใจ
ถ้างูมันกัดที่คอแล้วลูก
รัดคอ แล้วให้คลายก่อนจะถึงโรงพยาบาล ระหว่างทางเดินให้คลายออกประมาณ 5-10 ครั้ง 5-10 นาที แล้วค่อยเอาออก พันเสร็จก็นำผู้ป่วยส่งพยาบาลค่ะ
นะนั้นทีนี้ถามอีกนิดนึง และไอ้งูตัวนั้นไปไหนลูก
ต้อง
เอาไปปะเอาไปปะ
ไปด้วยค่ะ
เอาไปด้วยแล้วจะทำไงเอามันไปอ่ะ
ก็
เอาทำยังไงเอามันไป
เอามันไปใส่ถุง
ใส่ถุงแล้วหนูไม่ทุบมันก่อนเหรอ
ทุบมันให้ตายก่อนแล้วก็เอาไปโรงพยาบาลด้วย
โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมากทีนี้อีตรงนี้นะคะก็อยากชี้แจงว่านะคะ สิ่งที่สำคัญคือเราไม่รู้ว่างูตัวนั้นงูนั้นน่ะมีพิษหรือไม่มีพิษนะคะ เราก็ต้อง ทุบงูก่อน นะคะ ทุบงูก่อนเลยนะคะแล้วก็เอางูไปด้วยเอาซากงูไปด้วยนะคะเพื่อที่หมอก็จะได้รู้ว่า เป็นงูมีพิษไม่มีพิษจะได้รักษาได้นะคะถูกต้องนะคะเพราะบางทีเรามองเขี้ยวอย่างเดียวเราก็มองไม่ออกใช่ไหมคะซึ่งเราเคยเรียนรู้มาว่าการที่มีเขี้ยวกับไม่มีเขี้ยวใช่ไหมคะที่มันถลอกใช่ไหมคะเราไม่รู้นั่นนะ อ่ะงูไปแล้วหนึ่งใครสนใจจะมางูตัวที่สองบ้าง งูเขียวหางไหมก็มีพิษนะคะครูเคยโดนกัดมาแล้ว ครูกัดมานี่ขาบวมเลย เข้าป่าไปเก็บ นะ แล้วกลับไปทุบมันตายก็คือเอาหางมันเนี่ยสมัยโบราณ โบราณเอาหางมันไปเผาไฟ เสร็จแล้วก็บด บีบมะนาวแล้วก็ทา วิแต่หอมหางหอมมาก <laughs> อันนั้นโบราณแต่จริงๆแล้วเราก็ต้องไปพบหมอนะคะพบแพทย์นะคะอ่ะ เดี๋ยวเราและสนใจไอ้นี่มันคุยได้มันต้องเก่งเยี่ยม หนูจะเอาอะไรดีลูกสนใจไหม ไม่สนใจแต่อยากคุย แปลว่าสนใจคุยอ้าวคนต่อไปงูแล้วอะไรอีก เอาแขนหักมาแขนหักกรณีถูกรถชนแขนหัก นะคะ ก่อนที่เราจะช่วยเหลือผู้ป่วยเราบอกแล้วคุณจะต้องทำอะไรคะ ก่อนที่เราจะไปช่วย ต้องอะไร ต้องมีความรู้มีทักษะต้องมีสติ นะคะถ้าเราทำคนเดียวไม่ได้ก็ช่วยคนข้างๆนี่คือข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะเอาเราดีพัชรพรมาใกล้ครูเป็นด่านตายอีกคนนึงนะคะใกล้ครูตัวใหญ่แขนหักใครจะหักดี เอาโกชกรมา เอาคนสวยดาราดาราดารา ฟันเขาสวยฟันเขาอยู่ข้างหน้า อ่ะ แหม ฟันใครอยู่ข้างหลังอะลูก <laughs> อ่ะเดี๋ยวครูเป็นนั่นอีกคนหนึ่งนะช่วย ดูไปนะคะปลายภาคข้อสอบทั้งนั้นเลยที่เราคุยกันในวันนี้นะคะนี่จะปิดคอร์สแล้วนะคือข้อสอบแล้วนะ อ่ะ
ในกรณีที่แขนหักนะคะ เราต้อง ดูก่อนว่าเขาหักตรงไหนค่ะ เจ็บตรงไหน
หมุนได้ไหม
ไม่ได้
แขนหักจะต้องมีลักษณะอาการเป็นไงคะ
นี่ค่ะ ไม่มีเลย
เขย่าพอดีเขาหักแขนหักนะคะคือหนึ่งเราต้องดูว่ารูปทรงของแขนนั้นปกติหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ปกติก็คืออะไรคะมันจะเป็นลักษณะผิดรูปใช่ปะเกยกันหรือนูนออกมาจากผิวหนังที่เคยปกติ หรืออีกอันหนึ่งก็คือว่ามันแค่ ล้าวข้างในก็คือว่าให้เป็นไงให้กำมือให้เขาลองทดลองกำมือดูนะคะถ้าเขาลองกำมือแล้ว กำมือได้แปลว่าโอเคเขายังปกติอยู่แต่ถ้าเขากำไม่ได้ แปลว่าอะไรคะ แปลว่ากระดูกเขานั้นมีปัญหานะคะเราก็อาจจะเป็นไงคะ เป็นการดามหรือเข้าเฝือกโดยที่หาอุปกรณ์ที่อยู่ ใกล้ตัว ตอนนี้ให้หาก็คือเอาหนังสือพิมพ์หรือกระดาษที่อยู่ใกล้นะคะ
ค่ะ อุ้ยหล่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนั่นลูก
เอามาห่อไว้ค่ะแทนเฝือก
เอามาแทนเฝือกก็พันนะคะ
แล้วก็เอาอะไร เอาผ้ามาพันไว้
เอาผ้ามาพัน ทีนี้ สาธิตอาจผิดบ้างๆนะเดี๋ยวครูนั่นให้
ติดแล้วอ่ะ นี่ค่ะ
อันนี้พันคร่าวๆ พอดีแขนหักมากกว่าเก่า <laughs> ไม่เป็นไรนี่คือการสาธิตแต่ว่าเมื่อเราไปทำจริงๆแล้วนะคะเดี๋ยวตบมือให้เพื่อนก่อน โอเคแต่เมื่อเราไปทำจริงๆมาเดี๋ยวทำให้ดู กรณีที่เราบอกของใกล้ๆไม่ต้องลุกเสียงดังเดี๋ยวพูดไมค์ใกล้ใกล้ได้นะคะถามว่าโบผูกผม ใช้ได้ไหมคะ ได้ โบที่เป็นของยุวะได้ไหมได้เข็มขัดได้ไหมคะ ได้เอาเข็มขัดก็ได้นะคะทีนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องม้วนมันมาก นะคะเวลาเราถามเขาก่อนว่าเกิดอาการบาดเจ็บตรงไหนเพื่อเราจะได้รู้บอกว่า หนูเจ็บตรงไหนลูก ปวดตรงไหนคะตรงนี้เรากำมือสิคะ อ๋อกำได้ไหมคะ กำไม่ได้โอเคเดี๋ยวครูช่วยทำฝึกก่อนนะนั้นเขาหากระดาษเสร็จแล้วให้เขาเอานิ่งๆนะคะ แล้วก็คือ เราใช้ผ้าสามเหลี่ยมนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการคล้องแขนนะคะหรือเป็นลักษณะของการพันก็ได้นะคะ ให้อยู่นิ่งๆให้เขาช่วยอย่าเคลื่อนย้ายมากนะคะ ถ้ากรณีนี้คือเราพันแบบธรรมดาแต่ถ้า เราไม่ให้เขาเคลื่อนย้ายนะคะเราไม่ต้องเข้าเฝือกเราให้เขาหลีเสร็จแล้ว เราเป็นลักษณะ นะคะใช้สามเหลี่ยมแล้วก็คล้องคอนะคะ สามเหลี่ยมแล้วก็คล้องคอโดยผ้านะคะโดยผ้าอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เป็นแบบตะเบงมารนะคะเห็นไหมเรื่องบางระจัน นะคะแล้วก็ผ้าอย่างนี้ แล้วมัดเสร็จแล้วเราก็ผูกโฟมข้างหลังหรือเก็บชายให้เรียบร้อยนะคะตรงนี้ก็จะช่วยพยุงนะคะพยุงแขนไว้ถ้าบางครั้งเราใส่เฝือกอย่างเดียวเนี่ย ไม่คะมันการพยุงไม่ได้มันก็จะห้อยไปห้อยมามันก็เกิดการเคลื่อนนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ อ่ะทีนี้อยากได้พวกเป่าปากใครจะ mouth to mouth กับครูบ้าง ครูส่งสายตาละ ใครเมาส์ได้ พยานเมาส์ไหวเปล่า มาเร็วสิ่งที่สำคัญสำหรับ mouth to mouth การเป่าปาก ชยันทำ mouth to mouth ป่ะตอนเปล่าทำอะไรลูก ยังไม่ได้ทำเลยเอาใครทำ mouth ใครทำ mouth to mouth คะเอามา mouth to mouth มา mouth to mouth สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำเป่าปากหรือ mouth to mouth นั้นนะคะ ข้อพึงระวังก็คือว่าคนที่เราจะไปทำให้เขานั้น เรื่องของเอดส์ HIV ใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณจะทำเขาคุณต้องใช้ลักษณะมีกระดาษกั้น กระดาษหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้นะคะหรือกระดาษเป็นแผ่นก็ได้ ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์มันจะมีคาร์บอนแต่ถ้าก็เป็นกระดาษสีขาวได้ยิ่งดีถ้าหาได้ง่ายแต่ถ้าขนาดนั้นมันหาไม่ได้ก็คือเอาผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่มาเป็นตัวกั้นข้อนี้เป็นสิ่งที่เราพวกเราลืมคิดไป นะคะและต้องสังเกตด้วยว่าเขามีบาดแผลอะไรหรือเปล่าที่เป็นเอดส์เราไม่ได้รังเกียจเขานะคะเราจะช่วยเขาแต่เราก็ต้องเป็นไงคะป้องกันตัวเองด้วย เอาเป่าปากใครดี อยากสนใจผู้ชายมี3 คนสนใจคนไหน <laughs> มันปิดปากใหญ่เลยลูก
เอาสีแพรค่ะ
อาสีแพร อีกแล้ว เขามีฟันเขาฟัน2 ชั้นนะ เป่าเข้าไปถึงเปล่า เอามาลูกเอามาเป่าได้ลูกเพราะว่าอะไรตอนนี้กำลังยอดนิยมเกี่ยวกับการใส่ฟันใช่ไหมคะตอนนี้ เป่าปากกรณีไหนลูก
จมน้ำหรือเปล่า
เอาจมน้ำจมน้ำเอาโอเค เริ่มตั้งแต่แรกเลยนะอ่ะมา อ่ะเพื่อนช่วยอ่ะเพื่อนช่วยจับไม้ให้เพื่อน เริ่มเลยเริ่มแรกเลยก็ได้ค่ะ นำเสนอเลยแนะนำตัวได้
ต้องน้ำแดงตัวเลยเหรอ
ได้เลยค่ะ
<laughs> สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ดิฉันนางสาวธัญลักษณ์แสนใจเลิศค่ะ ออกมารายงานเรื่องการจมน้ำค่ะ ก็ การจมน้ำนะคะก็ เวลาจมน้ำนะคะเราก็ต้องเอาน้ำ <laughs> ออกจากปอดก่อนก็คือการทำให้เขาอ้วกออกมาค่ะคือการล้วงมือเข้าไป
นอนจมน้ำท่านอนไม่รู้สึกตัวคนจมน้ำต้องเป็นไงคะรู้สึกตัวไหม
ตาย
ไม่รู้สึกต้องให้เป็นท่านอน
ก็เอามือนะคะล้วงคอเข้าไปให้เขาอ้วกออกมา <laughs> ให้ตอน
ไม่ตะแคงคอเขาก่อนเหรอคะให้เขาตะแคงไหมคะอ้วกเอาน้ำออกตะแคงคอไหม
ล้วง ตะแคงค่ะอย่างงี้
ต้องตะแคงถามว่าถ้าอย่างนี้แล้วเป็นไงคะ
<laughs> เข้าไปในจมูก
มันยิ่งเข้าไปอีกนะคะต้องให้ลักษณะตะแคง
เออ ตะแคงแล้วก็อะไรต่อลืม
และให้เอาน้ำออกด้านข้างนะคะ แล้วไงต่อคะแล้วก็จับมา
ก็ จับ
ทำไมคะ
จับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้ผมก็จับเงยหน้าขึ้นอะไรประมาณนี้
เอาจับเงยหน้าขึ้น
แล้วก็อ้าปาก
ได้เงยหน้าปาก
แล้วก็ ล้วงเอาสิ่งสกปรกออกจากปากแบบ
ล้วงเอาออก
พวกตะไคร่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขณะนี้ยังไม่มีตะไคร่เขียวแล้วค่ะ
<laughs> แล้วพอเอาออกเสร็จนะคะก็ การผายปอด
ผายปอดทำไงคะ
ผายปอด
ผายปอดเป่าปาก แล้วทำไงเป่าปากหรือจะเมา
ก็ เอาปากต่อปาก
ทำไง ปากต่อปากก็ได้ก็คือนะคะนั่งข้างคุกเข่านะคะให้จับยกขาเขาขึ้นนะคะ นะดันเขาขึ้นแล้วก็ เป็นไงคะกดแล้วก็บีบจมูก นะบีบจมูกพอประมาณนะคะบีบแล้วทำไงก่อน
อ้าปาก
อ้าปากจับบีบแล้วอ้าปากดันอ้าปากแล้วทำไงเป่ายังไงคะ
<laughs> เป่า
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 กี่ครั้ง
สอง
เป่าสองครั้งเป่าทำหน้าเป่า ให้เป่าไม่ได้ให้จุ๊บนะ
ยัง
แล้วทำไงต่อ
แล้ว
แล้วก็เป็นการ
ถ้าเกิดยังไม่เห็น
ผายปอดหรือนวดหัวใจก็คืออะไรคะ
อย่างนี้
การที่จับอะไรคะ
ลิ้นปี่
จับที่ชายโครงอันสุดท้ายนะคะเส้นสุดท้ายเลยนะคะแล้วก็เอามือเป็นไงคะ
แล้วก็กบกัน
กดโดยที่ให้อยู่ข้างนะคะแล้วก็นับจังหวะ นะคะนับจังหวะในการกดนะคะให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางตัวนี้ให้อยู่ตรงที่ ที่โครงที่สุดท้ายนะคะในการกดก็คือนับนะคะการก็ให้แขนตึงแล้วก็กดให้อยู่กึ่งกลางแล้วก็กด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้วก็ออกแล้วก็เป่าอีก 2 ครั้งนะคะเราจะทำอย่างนี้ประมาณ2 ถึง 3 ครั้งนะคะ เมื่อเขารู้สึกตัวนะคะเราก็ หรือยังไม่รู้สึกก็ให้เขาลุกขึ้นแล้วก็นำเขานั้นส่งโรงพยาบาลนะคะทีนี้ถามว่าส่งโรงพยาบาลข้อที่สำคัญเราจะเอาไปเขาไปส่งได้ยังไง เราก็ต้องมีรถฉุกเฉินหรือรถกู้ชีพมาช่วยนะคะ รถฉุกเฉินหรือรถกู้ชีพนั้น ถ้าเราจะโทรหาเขาเนี่ยหมายเลขอะไรจำได้ไหมได้ยินก่อน โอ้เยี่ยมมากตบมือให้กับตัวเอง แล้วก็ตบมือให้กับเพื่อนด้วยเพราะตอนนี้เพื่อนจมน้ำเอาน้ำออกแล้วก็ยังไม่ยุบลูก <laughs> เชิญเลยค่ะ ทีนี้ จะขออันสุดท้ายเนาะนะเดี๋ยวใกล้จะหมดชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะไปเรียนคาบต่อไปนะคะ อันสุดท้ายนั้นก็เป็นเรื่องของ ไฟไหม้ ช่วยผู้ป่วยไฟไหม้ มีไหมเข้าไปช่วยเขาทำไงใครทำหนูทำมาไฟไหม้ได้ เฮ้ยเก่งห้องนี้เก่ง ห้องนี้เก่งพรีเซนเตอร์เก่ง ใครเอาใครไฟไหม้เอาตัวบางๆหน่อยลูกตัวหนักไม่ไหวลูก
ยุ้ย
เอายุ้ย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  ไม่ใช่ยุ้ยญาติเยอะไฟไหม้
ถ้าพบผู้ป่วยโดนไฟไหม้นะคะ ให้จับ ให้เอา อวัยวะอย่างเช่นแขน ถ้าสมมติว่าเขามีอาการ ผุพองทางผิวหนังนะคะ ก็ให้นำน้ำที่มีน้ำแข็งนะคะ แล้วเอาอวัยวะจุ่มลงไปในน้ำหรือเอาน้ำแข็งประคบลงนะคะ หรือไม่ก็นำผ้านะคะ มาไว้บางๆนะคะ แล้วก็ใช้น้ำแข็งประคบนะคะ ที่แผล ประคบให้นานที่สุดนะคะ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลค่ะ
โอเคง่ายกว่าพวกเลยแป๊บเดียวเสร็จตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ขอบคุณมาก นะคะเราก็เรียนรู้หลายๆอย่างไม่ว่าเรื่องของการจับชีพจรแปลว่าพวกเราเก่งนะคะ ที่ทำไป 3-4 อันเนี้ย ข้อสอบปลายภาคทั้งนั้นเลย เตรียมความพร้อมนะคะเตรียมความพร้อมข้อสอบปลายภาคนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงประโยชน์ของการทำ CPR ฟื้นคืนชีพช่วยนะคะ ให้เขานั้นมีชีวิตรอดขึ้นมาก่อนที่จะนำไปส่งแพทย์ นะคะ มันมีประโยชน์อะไรบ้างจากที่เราทำ จากที่เราลองดูเนี่ยคิดสิ ประโยชน์มันมีอะไรบ้างลูก
ยื้อชีวิตผู้ป่วยค่ะ
คือเรายื้อหรือยืดชีวิตนะคะคนที่จะเสียชีวิตแบบตะกี้ที่ครูพูดเลยนะคะให้เขานั้น สามารถมีชีวิตต่อไปได้อันที่สองก็คือบรรเทาอาการเจ็บปวดนะคะเบื้องต้น นะก่อนที่จะไปพบแพทย์และอะไรอีกมีอะไรอีกไหม มีไหมคะประโยชน์ของมัน เราอะไรคะ สามารถนะคะช่วยนะคะคนที่เราประสบพบเหตุได้ทันท่วงที นะคะก่อนที่จะมีแพทย์ตัวจริงนั้นเขามาช่วยเหลือนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะฝากกันบ้านก็แล้วกัน สัก3ข้อ นะคะ3ข้อในที่นี้เดี๋ยวลองจดเอาให้หัวหน้าจดไปก็ได้หรือใครจะถ่ายเอาถ่ายไหมไม่ต้องถ่ายเนาะเดี๋ยวจดไปหัวหน้าจดไปนะคะข้อที่1 CPR หมายถึงอะไร หัวหน้าจดไปนะคะแล้วก็ไปให้เพื่อนต่อนะคะ หัวหน้าจดเพราะว่าวันนี้เรามาสาธิตกันอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเราทบทวน นะคะ CPR นะคะหัวหน้า นะคะCPR หมายถึงอะไร ทุกคนนะคะตัวนี้1ข้อสอบเตรียมความพร้อม อันที่2บอกหลักนะคะ หลักมันมีหลักทั่วไปในการที่จะฟื้นคืนชีพอยู่กี่ข้อคะเบื้องต้นเลย กี่ข้อ7หรือ8เอาแน่ไม่ใช่8 7นะงวดนี้7หรือ8คะ8มีอะไรบ้างนะคะเขียนมาบอกด้วย เดี๋ยวให้ส่งคาบหน้านะคะคาบสุดท้าย นะคะ แล้วก็สุดท้ายข้อที่3เมื่อกรณีเราพบผู้ป่วย หรือพบเห็นถูกรถชน เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างบอกเป็นข้อๆนะคะมา7ข้ออันนี้ของจริงส่งวันไหนดีวันศุกร์พรุ่งนี้ดีกว่าครับหน้าไม่ได้ทันไหม ไม่ทันวันจันทร์ก็ได้อนุโลม <laughs> วันอังคารนะคะเดี๋ยวจะให้คะแนนกับสมุดก็แล้วกัน นะ นั้นก็ฝากว่าสอบไปภาคขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ โชคดีทำข้อสอบผ่านอย่าลืมว่า CPR นะคะ40ข้อนะคะปิดคอร์สวันนี้แล้วคิดว่าหนูทำได้หมดทุกคนขอให้โชคดีค่ะ หัวหน้านะเดี๋ยวเปลี่ยนคาบเลยลูกเชิญค่ะลูก